วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสิบห้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ราเวนบวกไวกาเทิน ศาสตราจารย์โทมัสเปเกล อธิการบดี และศาสตราจารย์ไมเคิลเฟเฟอร์ รองอธิการบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ มหาวิทยาลัยนี้เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาของรัฐบาเดนเวิร์ทเทมแบร์ก ตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ด มุ่งพัฒนาทักษะนักศึกษาให้พร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานของธุรกิจและภาคอุตสาหกรรม เน้นการสร้างนวัตกรรมเพื่ออนาคต เปิดสอนระดับปริญญาตรีและปริญญาโท สี่ คณะได้แก่ คณะวิศวกรรมไฟฟ้าและเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิศวกรรมเครื่องกล คณะสังคมสงเคราะห์ สุขภาพและการพยาบาล และคณะเทคโนโลยีและการบริหาร มีนักศึกษาราว สามพันแปดร้อย คน สาขาที่มีชื่อเสียงคือ สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ และวิศวกรรมเครื่องกล โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามข้อตกลง และบันทึกความเข้าใจสองฉบับ ได้แก่ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา กับมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ราเวนบวกไวกาเทินและบันทึกความเข้าใจระหว่างโรงเรียนคริสเตียนเยอรมันเชียงใหม่ กับมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ราเวนบวกไวกาเทินเพื่อส่งนักเรียนมาศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นสถาบันเทคโนโลยีของไทย ที่จัดการเรียนการสอนคล้ายคลึงกับมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ราเวนบวกไวกาเทิน มีการเรียนการสอนระดับอาชีวศึกษา คือ ปวช ปวส และปริญญาตรี มีภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ และการฝึกงานในสถานประกอบการ นอกจากนี้ยังรับผู้ทำงานแล้วเข้าเรียนต่อควบคู่กันไป ตามแนวพระราชดำริ เรียนคู่งาน งานคู่เรียน ความร่วมมือนี้จะเน้นการแลกเปลี่ยนนักศึกษาอาจารย์ และฝึกอบรมครูวิชาชีพด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยี เปิดโอกาสให้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ การทำวิจัย และสร้างนวัตกรรมร่วมกัน มหาวิทยาลัยมีห้องปฏิบัติการต่างๆที่ทันสมัย เช่นห้องปฏิบัติการ e-mobility หรือยานยนต์ไฟฟ้า คิดพัฒนาระบบขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้า และพัฒนาพลังงานทางเลือก ทดแทนการใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิล ยานยนต์ไฟฟ้าจะเป็นสาขาหลักของความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา กับมหาวิทยาลัยแห่งนี้
It is important for us that
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริว่า การศึกษาตั้งแต่ชั้นปฐมวัยถึงระดับอุดมศึกษาเป็นเรื่องสำคัญสำหรับบ้านเมือง การศึกษาที่ดีหมายถึงพลเมืองที่มีคุณภาพ เป็นกำลังของประเทศที่จะพัฒนาได้อย่างมั่นคง ถูกทางและทันเหตุการณ์ ทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ จะทรงแสวงหาความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างๆ และสานสัมพันธ์กับนักวิชาการและนักวิชาชีพ ทำให้วิชาการและวิชาชีพของไทยเจริญก้าวหน้าขึ้นมาก เวลา สิบสี่ นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปเมืองอูม ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆ ได้แก่ ห้องสมุดอารามวิบิงเงิน ตั้งอยู่บนชั้นสองของหมู่อาคารอารามวิบิงเงิน สร้างระหว่างปี สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม เป็นโถงขนาดใหญ่ มีชั้นลอยโดยรอบ แสงสว่างส่องทั่วถึง ใช้ไม้ทาสีคล้ายหินอ่อน บนเพดานมีภาพวาดเฟรสโก แสดงการรวมศาสนากับวิชาการเข้าด้วยกัน เคยมีหนังสือมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เล่ม เมื่อมีการรวมศาสนาจักรกับอาณาจักร อารามถูกยึดเป็นของรัฐ พระและหนังสือกระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆ เหลือเพียงบางส่วน สันหนังสือส่วนใหญ่ทาสีขาว ทำให้ห้องสว่าง บางเล่มมีอายุมากกว่า สามร้อย ปี ปัจจุบันใช้ห้องสมุดแห่งนี้เป็นที่รับรองบุคคลสำคัญในโอกาสต่างๆ อารามวิบิงเงินสร้างขึ้นคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด เมื่อแรกสร้างราชวงศ์ฮัฟบวกอุปถัมภ์และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง อารามปัจจุบันสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบห้า นายโยฮันจอสเปกเป็นผู้ออกแบบ ต่อมาปี สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นายจาโนเรสซิก ควบคุมการก่อสร้างและออกแบบงานศิลปะในอาราม เป็นรูปแบบนีโอคลาสสิกยุคแรก ผนังและเสาสีขาวตัดกับสีทอง ทำให้ห้องสว่างและกว้าง เพดานมีภาพวาดเฟรสโก แสดงตำนานในพระคัมภีร์ไบเบิล เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเยอรมนี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรวิหารอุมเมอร์มึนสเตอร์ ก่อสร้างปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ จากเงินศรัทธาของผู้คนชาวเมืองอูม เดิมเป็นโบสถ์คริสต์นิกายคาทอลิก ในสมัยนายมาร์ตินลูเทอร์ นักปฏิรูปศาสนา ชาวเมืองลงคะแนนเสียงให้เปลี่ยนเป็นโบสถ์นิกายโปรเตสแตนต์ ปัจจุบันสร้างแล้วเสร็จและยังคงบูรณะเรื่อยมา ศิลปะแบบกอธิก ยอดหอคอยสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เมตร ห้าสิบสาม เซนติเมตร เป็นสิ่งก่อสร้างก่อนศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่สูงเป็นอันดับห้า กรอบประตูและหน้าต่างมียอดแหลม ช่วยรับน้ำหนักได้มาก พื้นที่ภายในมีขนาดใหญ่ จุคนนั่งได้ประมาณ สี่พัน คน และหากยืนจะรองรับได้หลายหมื่นคน นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปศึกษาประวัติศาสตร์ที่มีมายาวนาน ดูการบูรณะซ่อมสร้างที่ทำอย่างประณีต บริเวณย่านเมืองเก่าของเมืองอุมยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุอุมชเวอร์เฮาส์สร้างขึ้นต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด เคยถูกทำลายและสร้างใหม่หลายครั้ง ปัจจุบันเป็นที่สาบานตนเข้ารับตำแหน่งของนายกเทศมนตรี และเป็นที่เก็บรวบรวมเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์เมืองอุม เช่น ธรรมนูญฉบับแรกของเมืองอุมในยุคกลางที่มีกษัตริย์ปกครอง เมืองอุมในฐานะเมืองอิสระ ผู้คนร่วมใจกันบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างเมือง สร้างวิหารอุมเมอร์มึนสเตอร์ เมืองอุมในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ถูกทำลายเสียหาย เมืองอุมกับนักวิทยาศาสตร์ เป็นบ้านเกิดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ชื่อดังของโลก และเมืองอุมในยุคปัจจุบันที่มีความสำคัญในฐานะเป็นเมืองแห่งวิทยาศาสตร์ สิ่งของสำคัญที่นำมาจัดแสดงในวันนี้เช่น แบบการต่อเติมส่วนยอดของวิหารอุมเมอร์สมึนสเตอร์ จดหมายของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่เขียนติดต่อกับเมืองอุม ตาประทับของบิชอป และสมุดภาพวาดบันทึกการเดินทาง สิ่งของมีค่าเหล่านี้เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี การเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองอุมทำให้เห็นความเป็นไปของบ้านเมือง ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ มีทั้งเจริญและเสื่อมตามสภาพเหตุการณ์ เห็นการแก้ไขปัญหาเพื่อให้เมืองและชุมชนอยู่รอด ชุมชนพยายามรักษาถิ่นฐาน มีความภาคภูมิใจที่มีสมบัติทางวัฒนธรรม รวบรวมไว้และพยายามถ่ายทอดส่งต่อให้ชนรุ่นหลังได้รู้คุณค่า ทำให้เกิดความรัก เกิดความสามัคคี ร่วมกันดูแลรักษาถิ่นฐาน พัฒนาบ้านเมืองอย่างมีรากฐานความคิดทางประวัติศาสตร์ ทำให้เกิดความยั่งยืนโดยสวัสดิภาพของชุมชน
วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศมองโกเลีย ซึ่งเร็วกว่าเวลาในประเทศไทย หนึ่งชั่วโมง ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องลอนดอน โรงแรมที่ประทับแชงกรีลา กรุงอูลันบาตา ทรงฟังบรรยายพิเศษจากอาจารย์อคันตุกะ ที่มาสอนหลักสูตรร่วมกับคณาจารย์ของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ดรมิเชล เอมบรี รองผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์สุขภาพและสิ่งแวดล้อมสหรัฐอเมริกา บรรยายเรื่องโลหะและธาตุโลหะ ทองแดง เหล็ก แมงกานีส โครเมียม และนิกเกิล การรับสัมผัสและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยวิทยากรได้บรรยายถึงโลหะต่างๆในสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ต่างๆ ซึ่งส่งผลกระทบด้านลบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม และเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของประเทศมองโกเลีย สำหรับการบรรยายพิเศษเรื่องการบริหารจัดการโลหะและธาตุโลหะกับการประเมินความเสี่ยงที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของดรมิเชล เอมบรีนั้น ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงให้ความสนพระทัยเป็นอย่างยิ่ง และในฐานะที่ทรงเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรจัดการฝึกอบรมด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมด้านความปลอดภัยของสารเคมีและอนามัยสิ่งแวดล้อมทรงนำคณาจารย์อาคันตุกะจากหน่วยงานชั้นนำจากต่างประเทศและคณาจารย์จากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มาให้ความรู้ด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมเพื่อบริหารจัดการสารเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยแก่หน่วยงานต่างๆของประเทศมองโกเลียซึ่งเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของมองโกเลียที่เกิดจากอุตสาหกรรมเหมืองแร่เช่นทองคำทองแดงเป็นต้น โอกาสนี้ทรงเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษเรื่องการได้รับสัมผัสสารหนูและความเป็นพิษโดยทรงอธิบายถึงสารหนูที่เป็นสารปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมซึ่งมนุษย์รับสัมผัสเป็นประจำทั้งในอาหารน้ำอากาศและดินในบางพื้นที่ของโลกสารหนูที่มีระดับความเข้มข้นสูงที่มีอยู่ตามธรรมชาติในน้ำดื่มและเป็นปัญหาทางพิษวิทยาในสิ่งแวดล้อมอาจส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์ สารหนูไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติผู้ได้รับผลกระทบจากสารหนูแบบเฉียบพลันจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียมีความเสี่ยงสูงต่อการได้รับสัมผัสของสารหนูเรื้อรัง อาจกล่าวได้ว่ากิจกรรมของมนุษย์ที่ไม่ว่าจะเป็นการขุดถ่านหินและการสกัดปิโตรเลียมมีการปนเปื้อนของสารหนูในน้ำใต้ดินในหลายประเทศอาทิเช่นสหรัฐอเมริกาจีนอินเดียบังคลาเทศอัฟกานิสถานอาร์เจนตินากัมพูชาชิลีอินโดนีเซีย ลาวเม็กซิโกมองโกเลียพม่าเนปาลปากีสถานและประเทศไทย ส่วนสารหนูในอากาศโดยทั่วไปประชากรมักจะเป็นการรับสัมผัสเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามการได้รับสัมผัสควันบุหรี่ในปริมาณที่มาก อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายได้การได้รับสัมผัสสารหนูในดินเกิดจากการเผาไหม้ของโรงไฟฟ้าถ่านหินสารกำจัดศัตรูพืชการประกอบอาชีพในอุตสาหกรรมถลุงแร่ทองแดงซึ่งการถลุงแร่ดังกล่าวทำให้เกิดการปนเปื้อนสารหนูในสิ่งแวดล้อมและส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยมากที่สุด การขจัดสารหนูที่ตับซึ่งเป็นอวัยวะหลักในการเปลี่ยนแปลงสภาพสารหนูตามกระบวนการทางชีวเคมีจะทำให้สารหนูถูกขับออกจากร่างกายโดยทางปัสสาวะทั้งนี้กลไกความเป็นพิษมีปัจจัยจากแหล่งกำเนิดสารหนูชนิดปริมาณระยะเวลาประเภทเซลล์เนื้อเยื่อและการเปลี่ยนแปลงสภาพสารหนูในร่างกายซึ่งอาจส่งผลกระทบด้านลบของการรับสัมผัสกับสารหนูต่อร่างกายมนุษย์เช่นระบบหัวใจและหลอดเลือดมะเร็งเบาหวานโรคผิวหนังระบบหายใจระบบทางเดินอาหารและความเสี่ยงของทารกในครรภ์จากการที่ได้รับสัมผัสจากสารหนูทำให้กล้ามเนื้อหัวใจวายความดันโลหิตสูงขึ้นเป็นผลร้ายต่อการตั้งครรภ์
Arsenic exposure and children's health. Although most of the studies focus on the effect of arsenic on adult health, several studies have reported that arsenic has effect on children's health and development.
Due to maternal chronic arsenic exposure during pregnancy, the risk of infant mortality, child growth restriction, and neurodevelopmental impairment in young children has increased. The high level risk of spontaneous abortion, stillbirth, preterm birth, low birth weight, high mortality, neurotoxicity, and change in the peripheral and central nervous system has been linked to maternal arsenic exposure during pregnancy. Moreover, as the negative health outcome for the newborn in organic arsenic exposure in the fetus have been related to negative health outcome in childhood and adulthood, including development of multiple cancer. Studies in Chile indicated that individuals born in high arsenic exposure period with probable exposure in utero and early childhood experience elevated risk of death to acute myocardial infarction, lung cancer, and bronchiectasis, suggesting importance of early childhood or in utero exposure in decreased causation.
ทั้งนี้จากการที่ทรงยกตัวอย่างถึงแม่และเด็กที่ได้รับผลกระทบของสารหนูที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย เนื่องจากทรงให้ความสำคัญกับเด็ก ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ หากมีปัญหาต่อสุขภาพ จะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ ซึ่งศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระนโยบายให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทำการศึกษาผลกระทบ เมื่อมารดาได้รับสารหนูขณะตั้งครรภ์ต่อการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของหน่วยพันธุกรรมในทารก หากได้รับสารหนูเป็นระยะเวลานาน อาจทำให้เกิดโรคได้